สวัสดีครับ โอ้ย ผมจะบอกว่าเกมเนี้ย เขาขยัน <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะทำแบบว่าอัปอัปเดตเยอะนะครับ ตัวละครเยอะ แล้วกิจกรรมมาถี่มากครับ โคตรถี่ นะ <laughs> อยู่กับเกมนี้ยาวๆครับช่วงนี้นะ ขออภัยนะครับ <laughs> ประเด็นหลัก ต้องตัดคลิปทีนะครับ เพราะว่า กลัวหมาเห่า เดี๋ยวมันมีเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องตัดแยกอะไรเธออีกหลายเรื่อง สมมติคลิปนี้ไอ้ด่านนี้มีเสียงอะไรมาแทรกแรงๆก็ทำไมครับอะไรอย่างนี้นะ อะไรเข้าตา
又要来了。
โอ้โหศัตรูใหม่ใช่ไหม โอ้ย
溶けて消えなさい。
เปิดมาก็เจอเลย
抵抗なんて無意味。崩壊なさい。
เปิดมาก็เล่นคนละตัวเลย
溶けて消えなさい。
ไม่ใช่ตัวหลักเลยนะ
真実を受け入れなさい。让我看看，你们还有多大的胆？
มันหนีไปแล้ว ตามไปเร็ว
还在讲话。
ไปทางไหนเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อ๋อติดอะไรอ่ะ อ๋อติดอะไรวะกูต้องไปไหนอ่ะเดี๋ยวดิ อ๋อ อ๋อ <laughs> เฮ้ยใครจะไปรู้วะ
これで終わり。
ถ้าไม่มีปุ่มล็อกเป้าไม่รู้นะ เฮียแม่งรั่วรั่วเลยไอ้รั่วเลยนี่ กดมั่วด้วยเมื่อกี้นี่ไป อะไรอ่ะ
終焉の音を聞きなさい。
อะไรให้ตาแล้วเหรอ ใครมาใครมาพยุงอ่ะ มีกี้นี่ผู้ใด น่าจะเป็นตัวละครเอกครับ ตัวละครใหม่นี่แหละแบบมาพยุงหรือเปล่าไอ้อีนี่เหรอมาพยุงหรือเปล่า มาจับเราไว้ เราจะล้มหัวฟาด ฟาดหิมะ โอ้ย เมื่อไหร่จะมีด่านใหม่เนี่ย ไอ้เหี้ยยังไม่มาอีก เออกัดกูไหมเหี้ยโอ้ยเจ็บ มาแล้ว โอ้ยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี่มัน ข้อความเข้าครับ แล้ว แล้วก็ผมเล่นสักพักหนึ่งแล้วมันมี มันแหลก มันค้าง มันเป็นอะไรไม่รู้ โอ้คุณผู้ชมครับ มันมีมันต้องมีสักวันอะที่ผมอาจจะเล่นเกมนี้ไม่ได้ครับ เครื่องผมแม่งก็รับไม่ไหวแล้ว เกมยิ่งเล่นมันก็ยิ่งอัปเดต มันยิ่งอะไรไม่รู้ มัน มันใหญ่ขึ้นอะครับ แล้ว แล้วเรา ตามมันไม่ทันครับ หมายถึงเครื่องผมตามมันไม่ทัน เมื่อกี้นี่ค้างเล่นไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ แม่ง กูจะได้นอนกี่ทุ่มวะ
二幺五四号侦察型机器人行动受限，请求援助。
พี่ก็ทำร้ายผมเกิน
谢谢你帮助二幺五四号。
มือถือตั้งใจหน่อย
注意，检测到异常生命体活动迹象。
อดทนไว้
怎么是这个样子？我中了，用回回红潮，
ดูจากฉากต่อสู้ไว้ โคตรแหลก
よーく見ててね。
โคตรแหลก
楽勝楽勝、
พี่หมาแหลก
オールクリア。
เอาละ ขวานพิฆาต
パーツトラブル。
โอ้ย
へえ、やったー。
เออ
えー、ヤッホー、ナナミ、アルティメットスペクタクル。やー。你好，小珍。
你好，这里是二幺。
小珍，附近还有其他被困的同胞吗？
检测到生命迹象，请跟上二幺五四号。
นี่นี่มันแหลกตรงเนี้ย คอยดูนะ ไม่รู้เป็นที่อะไร
哎，居然被挡住了！
แน่
其实的。
โอ้โห เอาอีกแล้ว เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ มันค้างตลอดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะรอนะครับ รอจนกว่ามันจะมานะ ผมจะนับหนึ่งถึงห้า ถ้ายังไม่ได้คงต้องตัดใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สต็อป เอ้ยนะ พาขยับ พาขยับ แต่ว่าเกมไม่วิ่งว่ะ ในตอนนี้ผมปรับภาพต่ำนะ ต่ำมาก ถ้ายังแหลกผม <laughs> ก็ไม่รู้ทำไงแล้ว กูขอร้องล่ะ อย่า อย่า
居然被挡住了！
เป็นเหี้ยอะไรวะ
其实的。
อัน อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจมากเลยตอนเนี้ย เป็นเพราะตัวเนื้อเรื่อง หรือว่าเครื่องกู กูปรับภาพต่ำกูยังเดินไม่ได้เหรอ <coughs> อะไรจะเหี้ยขนาดนั้นวะ สัตว์ <coughs> มันขยับอยู่นะ แต่มันเล่นไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยมึง ใครมาเคลมมาเคลมด่านนี้ดิ โอ้ย ยังไงวะเนี่ย เหี้ย นี่ นี่คือผมลงแบบไม่อัดคลิปนะ ผมเล่นแบบไม่อัดคลิป มันยังแหลกนะ มันยังเป็นอย่างเงี้ย คือผมเดินมาตรงนี้แล้วมันค้างนะครับ เฮ้ย ผมว่ามันไม่น่าใช่เพราะเครื่องผมนะ ขนาดไอ้เรื่องแรกเห็นไหม แหลกชิบหาย ค้างชิบหาย มันก็ยังวิ่งวิ่งได้นะ ก็ว่าตรงนี้น่าจะมีส้นตีนทุกอย่างนะ มึงแก้ไขเถอะนะ ขอร้องนะ ไม่งั้นไอ้เนี่ยผมจะข้ามแม่งกูไม่เล่นเลยนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมจะข้ามเลยนะ เอา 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 เอาเป็นว่า เอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ลงไปก่อน ผมจะมาเล่นบ่อยๆ ถ้ามันยังค้าง ไม่เดินอยู่เงี้ย ผมจะทดลองทุกวันน่ะ ถ้ามันยังเป็นอยู่เงี้ย กูก็ไม่เล่นแล้วนะครับ ไอ้นี่นะ สร้างแม่งเลยนะครับ เหี้ย หงุดหงิดอารมณ์เสียเลย เป็นเหี้ยเครื่องกูมันไม่ได้ห่วยขนาดนั้น กูปรับภาพต่ำ มึงก็จะเป็นอย่างงี้อ่ะ ให้ทำยังไงอ่ะ เกมคุณเป็นอะไรก่อนอันดับแรก คุณสร้างเสร็จหรือยัง คุณมาเอามาลงเนี่ยนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปนี้เอาลงก่อนแล้วกันนะ เอาลงก่อน ไม่ไหวว่ะ กูยิ่งหัวร้อนจากที่ทำที่ทำงานแม่งหัวร้อนกับเกมอีก เวียนอะไรใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ